Snow Sleeping Mask บำรุงผิวหน้าให้ขาวใส ชุ่มชื้น เพียงแค่คืนเดียว คุณก็จะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เคยใช้แบรนด์อื่นมาแล้ว แต่ Snow Sleeping Mask ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด
บอกลาปัญหาผิว สิว ริ้วรอย ความหมองคล้ำ และความแห้งกร้าน เช้า พบผิวใหม่ที่สวยใส สุขภาพดี ดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัด
อย่าปล่อยให้ผิวขาดการบำรุงอีกต่อไป เพียงทา Snow Sleeping Mask ก่อนนอน ตื่นมาผิวชุ่มชื้น กระจ่างใส เนียนนุ่มกว่าเดิมค่ะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ตามรายละเอียดที่ปรากฏบนจอนี้นะคะ
ถ้าคุณชอบเคล็ดลับดูแลผิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณนะคะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ และโปรโมชั่นสุดพิเศษจากเรา หากมีคำถามหรืออยากเล่าประสบการณ์ใช้ Sleeping Mask ของคุณเองไหม คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรารออ่านอยู่ค่ะ